ครับสวัสดีครับกับช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยเนาะครับ นี่ครับคลิปนี้ก็ พาออกมาเบิงไฮ่เบิงนาเนาะครับ หลังจากพายุ ไอ้2มื้อแล้วครับนี่ตั้งแต่มื้อวานแต่เช้าเลยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ จนสิเที่ยงของมื้อนี้แล้วเนาะครับแต่ว่าก็ยัง ฝนยังตกอยู่นะครับนี่ยังตกยังบ่เซาเลยนะครับ ก็ว่าสิเข้าไปเฮือนไปเฮ็ดไอ้หยังมีแนวสิเฮ็ดเนาะครับมีแนวสิเฮ็ด ก็เกี่ยวกับรถไถเดินตามนี่ล่ะก็พอดีฝนตก ก็เลยไปบ่ได้เนาะครับก็ ถ่าไปก่อนจนกว่าพายุสิออกนะครับให้มัน เซา ครับนี่ก็ นอนอยู่ไร่อยู่นาครับน่ะอู้เถียงอยู่พุ่นครับ นอนอยู่ไร่อยู่นา ฝนก็ตกบ่เซาอยู่ครับนี่ ก็ ช่วงนี้ก็เฮ็ดคลิป ยากแน่จักหน่อยนะครับเนาะก็เลยมันก็ มีอุปสรรคหลาย ครับก็เลยเฮ็ดคลิปห่างๆแหน่จักหน่อยก็ผู้ใดที่ติดตามก็อย่าถิ่มกันไปไสเด้อ <laughs> อย่าถิ่มกันไปไสเด้อครับ อันนี้ครับเพิ่นก็มื้อนี้ก็สามเขาเนาะครับสามเขามื้อว่าสามแต่ว่าละล่ะบ่แล้วเนาะครับ ก็มื้อนี้มาสามเขา อันนี้ครับเขา25มื้อเนาะครับเขา25มื้อสูง ไอ้ว่าแม่น40เซนนะครับบางหม่อง40เซนบางหม่อง30นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่นห้องพื้นปุ๋ยมันอยากไปเร็วแน่จักหน่อยแต่ว่า ปกติซุปีน่ะมัน โอ้มันท่วมหัวเข่าได้ครับไอ้25มื้อนี่ แต่ว่าปีนี้มันช้าเพราะหยังเพราะว่าไอ้ มันเป็นโรคใบไหม้เนาะครับเป็นโรคป้ายใบไหม้ นะครับก็เป็นเบิดซุนาเลยแถบนี้แต่ว่าก็บ่ฉีดยาคือเก่าเนาะครับก็สิปล่อยให้ฝนตกใส่ตามที่เคยเห็นซุปีมันก็สิเซาเองเนาะครับไอ้โรคป้ายใบไหม้นี่ แต่ว่าถ้าฉีดยาก็สิเซาเร็วกว่านี้อยู่ครับแต่ว่าตัวนี้คือปล่อยธรรมชาติเนาะ ไอ้ปล่อยธรรมชาติให้ฝนตกใส่ให้มันล้างเนาะครับพอล้างแล้วมันก็ น่าจะงามอยู่ ตัวนี้เพิ่นก็หว่านปุ๋ยรอบ2ไปแล้วครับแต่ว่าหว่าน ไร่ละ2.5 กิโลเนาะครับเป็นปุ๋ยไอ้ยูเรียนะครับก็ใส่หลายบ่ได้ปุ๋ยยูเรียนี่ครับ ถ้าใส่หลายนี่ตายเลย <laughs> ใบมันสิปกกันล่ะมันเน่าเนาะครับ ก็ปุ๋ยยูเรียนี่แนะนำว่าใส่ไปเรื่อยๆเนาะครับถ้าผู้ใดสิเฮ็ดนาใส่ปุ๋ยยูเรีย อันนี้ครับก็เขาเจ้าเพิ่นก็ออกมาทางพุ่นแซวๆ ออกมาสามเขาเนาะครับ นี่ก็ตากฝนหลายเป็นหวัดแล้วครับนี่ อันนี้ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องดำสามไว้ อันนี้ครับดำสามไว้เราก็ โอ้ลมก็มีครับนี่หลุดออกก็มี อันนี้ครับเขา เบื้องหน้าเข้าเจ้านี่ครับ หน้าเพิ่นนี่ว่านก่อนผมเดือนหนึงนะครับตั้งแต่ผมบ่ทันได้ถอนมันนะครับนี่มันบ่ทันได้ถอนเพิ่นว่านเรียบร้อยแล้วนะครับ กะมันพวกผมยังถอนอยู่นะครับ กะอายุห่างกันจากกับเขาของผมนี่สิอยู่ประมาณเกือบเดือนหนึง ประมาณเกือบเดือนนี่แหละครับ เกือบหรือเดือนเลยก็บ่จักครับเพราะว่า ผมถอนมันแล้วตั้งบักด้นหนึงก็ยังบ่ทันได้หว่านเนาะครับก็มาหว่าน ตอนฝนตกมาล่ะผมจะมาหว่านนะครับ แต่ว่าเขานี่สูงเกือบทันกันเนาะครับเพราะว่า ไอ้เขาห้องพื้นปุ๋ยกับบ่ได้ห้องพื้นนี่มันต่างกันเนาะ ไอ้เขาห้องพื้นปุ๋ยนี่มันงอกขึ้นมาปุ๊บมันสิไปเลยครับมันสิยาวขึ้นทันทีเลย แต่ว่าเขาบ่ได้ห้องพื้นปุ๋ยนี่มันสิไปมันสิเขียวแรกๆเนาะครับเขียวเขียวเลย แล้วพักนึงมันสิหย่อลงบาดนี้ครับแต่ว่าเขาห้องพื้นปุ๋ยนี่มันสิดืบหนาอย่างเดียว ก็คิดเบิ่งแต่ว่าบ่ทันแตกกอครับนี่สูง40เซนล่ะ ยังบ่ทันแตกกอได้ครับนี่ แต่ว่าของเขาเจ้าเพิ่นแตกกอแล้วเพราะหยังเพราะว่ามันด้นแห้งอายุมันได้แล้วเนาะครับ อันนี้ครับคลิปนี้ก็บ่ได้ถ่ายรถไถคือเก่า ก็มาซองเบิ่งให้เบิ่งหน้าครับว่ามีน้ำบ่นี่ ก็ ตอนแรกสานี่บ่มีน้ำเลยครับนี่สานี่ มีน้ำขึ้นเลย มีน้ำขึ้นทันทีเลยครับ โอ้นี่แถวบ้าน ไผมีแน่ครับนี่ไอ้หมากอันนี้นี่ ก็แถวบ้านผมเอิ้นหมากเอียง หมากหัวลิงเนาะ แถวบ้านผมเอิ้นหมากหัวลิง แต่ว่าแถวจังหวัดอื่นแถว บ้านไผเอิ้นจังไดแน่เนาะครับนี่ก็คอมเมนต์ได้เด้อครับเขาเอิ้นหมากหยังนี่ แต่ว่าแถวบ้านผมเอิ้นหมากหัวลิงกินได้เด้อครับนี่กิน เอาไปตำเมี่ยงตำหยังได้เนาะครับ น้ำสานี่มีเลยครับนี่ ก็ จากพายุลูกนี้ล่ะ แต่ว่าขันน้ำสานี่บ่เต็มในนาบ่มีเนาะครับในนาบ่มีถ้าน้ำสานี่บ่เต็ม ก็ซุปีนเป็นจังซี่เนาะครับ นี่ถึงมีก็มีแต่หม่องใดที่มันเป็นบวกเนาะครับ เป็นบวกแล้วคราวนี้พอฝนตกเซามันก็เสีย นะครับพอฝนเซามันก็เสียมันซึมดูดลงหมด อันนี้ครับก็พอเบิ่งอยู่ ให้หน้าปีนี้ก็บ่ถือกับว่าแย่เนาะครับก็บ่แรงคือปีกายแต่ว่า เขาที่ฝนแบบหยังล่ะถ้าเกิดเว้าภาษาบ้านเฮาเขาเกินว่าลำลีลำไรเนาะ ฝนลำลีลำไรคือแบบว่าตกบ่เป็นโตเป็นต้นตกย่อๆแยะๆก็เท่ากับว่าเลี้ยงหญ้าเนาะครับ ตกแบบนี้เขาเอิ้นว่าตกเลี้ยงหญ้า เลี้ยงหญ้าให้มันใหญ่เนาะครับคราวนี้ พักหนึงหญ้าก็สิคุ้มเขาย้อนหยังย้อนฝน มันบ่ต่อเนื่องเนาะครับมันตกแบบลิ่นๆจังซี่ อันนี้ครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ ข้าวมันสิแตกกอบ่ค่อยดีเนาะครับมันบ่คือแบบ ตกมาแห้งๆแล้วคราวนี้ก็แล้งไปโดนเติบ แล้งไปโดนเติบแล้วคราวนี้ก็มาตกแห้งๆอีกจังซั่นนะครับโอ้แบบนั้นบ่ต้องห่วงเลย ข้าวแตกกอดีแฮงครับตามที่สังเกตเบิ่งซุปี แต่ว่าปีนี้มันเป็นฝนลำลีลำไรเนาะเป็นฝนแบบ สิแห้งก็บ่แห้งเนาะครับเป็นฝนรินๆก็ลักษณะแบบนี้ข้าวสิบ่ค่อยแตกกอปานใดเนาะครับ แล้วก็หญ้าเลี้ยงหญ้าเลย หญ้านี่สิขึ้นเร็วแฮงครับนี่ แต่ว่าตอนนี้หญ้าบ่ทันขึ้นหลายปานใดดอกแต่ว่า ก็เสียวๆอยู่เสียวหญ้ามันขึ้นอยู่ครับนี่ โอเคครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพามา ไอ้ย่างเบิ่งไร่เบิ่งนาครับก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับ ก็พอดีช่วงนี้มันเฮ็ดคลิปยากเนาะ ก็ยังติด อุปสรรคนิดหน่อยก็ แต่ก็เฮ็ดแน่นอนสักมื้อต้องมีหยังแปลกๆใหม่ แน่นอนเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำ ก็คลิปนี้ขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้ครับเด้อครับก็ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ